เรื่องของ คลื่น คำว่าคลื่น หรือเหตุปัจจัยเกี่ยวเนื่อง มันจะมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์กรรมเป็นที่พึ่งอาศัยจะทำกรรมมันใดไว้ดีหรือชั่วของของกรรมนั้นสืบไป สัตว์นี่มันจะมีคลื่นของมัน คนสัตว์มันจะมีคลื่น คำว่าคลื่นก็คือนิสัยสันดานนิสยปัจจโยปนิสยปัจจโยนิสัยสันดานเดิม อุปนิสัย นิสัยอุปนิสัยมันจะมีสองตัวนิสยปัจจโยนิสัยสันดานเดิมอุปนิสยปัจจโยอุปนิสัยที่สั่งสมมา มันจะมีคลื่นของมัน คราวนี้ถ้าจะดูดดึงไปมันก็ดูดไปตามคลื่นของมัน นิสัยเช่นไรจะคบคนเช่นนั้นมันจะดูดดึงไปอย่างนั้น อันนี้มันมีหลักหลักของการดึงดูดของกันกันอยู่ เหมือนกับคนขี้เมามันก็ต้องไปหากลุ่มขี้เมา พวกนกเขาก็ไปหานกเขาพวกปลากัดพวกเล่นมวย พวกขี้เมาพวกเล่นไพ่มันจะมีคลื่นของมัน พวกทำงานพวกค้าขายก็มีคลื่นค้าขายพวกช่างไม้พวกช่างปูนช่างเหล็กช่างอะไรเรียกมันก็มีคลื่นของมัน มันจะดูดกันไป พวกทำไร่ทำนาสวนมันก็อยู่ในกลุ่มคลื่นของทำไร่ทำนาทำสวนจะมีคลื่นของเขาจะคุยกันก็เหมือนกัน จะคุยก็ต้องนิสัยสันดานเหมือนกันจึงคุยกันได้นิสัยสันดานต่างกันก็คุยกันไม่ได้ คุยได้แต่มันไม่ลึก อันนี้คือนิสยปัจจโยนิสัยสันดานของใครของมันที่จะเป็นตัวดูดเข้าไปหากัน นิสัยคนมีศีลธรรมก็ไปหาคนมีศีลธรรมนิสัยนิสัยคนขี้ขโมยก็ไปหาขี้ขโมยขี้โกงก็ไปหาขี้โกง มันจะดูดกันไปเองมันจะไปตามคลื่นของมัน แปลว่าเขาจะแยกพรรคพวกเอาไว้ มันจะแยกของมันเองในกลุ่มมันจะแยกของมันสัตว์โลกนี่มันจะมีคลื่นใครคลื่นมัน จูนคลื่น ถ้ามันคลื่นเดียวมันจะติดกันง่าย บางทีเป็นพ่อแม่ก็เช่นเดียวกันพ่อแม่ลูกเต้าหลานเหลนญาติมิตรเนี่ยผัวเมียมันจะมีคลื่นเดียวกันมันจะจูนไปติดกันนิสัยเหมือนกันถ้าไม่เหมือนกันเนี่ยว่าเลิกกัน ถ้าไม่เลิกกันก็อยู่อย่างละหองละแหง พอคลื่นนี้เนี่ยมันเป็นคลื่นใครคลื่นมัน แล้วมาเกิดก็เช่นเดียวกันมาเกิดร่วมมาเกิดรวมเนี่ย ในวงศาคณาญาติบางทีนิสัยมันสันดานคล้ายๆกัน เหมือนผัวเมียกันคล้ายๆกันมันก็จะดูดเข้าไปหากันชอบเหมือนกันพอใจเหมือนกันฉันทะเหมือนกัน วิยะเหมือนกันจิตตวิมังสาเหมือนกัน มันเหมือนกันมันจะเป็นคลื่นนะแม้แต่ในครั้งพุทธเจ้าก็มี พระพุทธเจ้าสอนว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายคนเราคบกันโดยธาตุ ธาตุนิสัยสันดาน เหมือนธาตุดินผสมกับธาตุดินธาตุน้ำผสมกับธาตุลมผสมธาตุไฟผสมธาตุไฟมันผสมกันโดยธาตุธาตุเหล็กผสมธาตุเหล็กธาตุตะกั่วธาตุทองผสมธาตุทอง มันผสมกัน มันจะกลมกลืนกัน น้ำกับน้ำมันมันอยู่ด้วยกันไม่ได้คราวนี้คนเราคบกันโดยธาตุผู้จะวางนี้ ภิกษุทั้งหลายเธอจงดูนั่นเถิด สารีบุตรพร้อมลูกศิษย์ของเธอเขาคบค้าสมาคมกันกลุ่มนี้มีปัญญาเท่านั้นเขาจะดึงดูดกันไปหา คนไม่มีปัญญาไปหาสารีบุตรไม่ได้คนโง่ไม่สามารถหาสารีบุตรได้ ภาษาพระจึงใช้คำว่าขอนิสัย บวชเนี่ยเขาเรียกขอนิสัยขอนิสัยในการบวช นิสัยพระสารีบุตรมีปัญญาลูกศิษย์ของท่านล้วนมีปัญญาทั้งหมด ดูก่อนภิกษุทั้งหลายสารีบุตร พร้อมลูกศิษย์ของเธอที่เดินจงกรมอยู่ด้วยกันและไปเที่ยวด้วยกันล้วนแล้วมีนิสัยมีปัญญาทั้งหมด คนมีปัญญาคบมีปัญญาเหมือนสารีบุตรพร้อมลูกศิษย์ของเธอ ดูโมคคัลลานะพร้อมลูกศิษย์ของเธอล้วนมีฤทธิ์เท่านั้น ลูกศิษย์ของเธอมีมีฤทธิ์ทั้งหมดเพราะนิสัยสันดานเขาชอบมีฤทธิ์เขาจะไปหากัน ดูเถิด นั่นน่ะกัสสปะพร้อมลูกศิษย์ของเธอล้วนแต่ทรงธุดงคุณทั้งนั้นสันโดษมักน้อยทั้งหมด ชอบป่าชอบเขาทั้งหมด อันนี้คือนิสัยพระพระมหากัสสปะ ชอบธุดงคุณและสันโดษมักน้อยทั้งหมด เธอจงดูอนุรุทธะ ลูกศิษย์ของเธอล้วนแต่มีจักษุทิพย์ตาทิพย์ทั้งนั้น ดูอานนท์เพราะลูกศิษย์ของเธอล้วนแล้วแต่ทรงพาหุสูตรสดับตรับฟังมากทั้งนั้นทรงธรรมทั้งนั้น ทรงสดับตรับฟังพระสูตรพระวินัยคำสอนพระเจ้าล้วนแต่พระอานนท์ทั้งนั้น ดูอุบาลี ลูกศิษย์ของเธอล้วนแต่ทรงวินัยทั้งนั้นทรงวินัยธรเคร่งครัดวินัย ดูเถิดนั่นน่ะ เทวทัตพร้อมลูกศิษย์ของเธอปรารถนาลามกทั้งนั้น คนชั่วย่อมคบคนชั่วคนดีย่อมคบคนดีเรียกอาเสวนาจะพาลานังคนเลวย่อมคบคนเลวคนดีย่อมคบคนดีส่งเสริมคนดีสนับสนุนคนดีนับถือคนดีคนชั่ว ย่อมเข้าหาคลื่นชั่ว ยกย่องคนชั่วนิยมคนชั่วแล้วชอบการกระทำของชั่วชั่ว แล้วส่งเสริมคนชั่ว แล้วก็ยินดีในความชั่วนั้น เพราะฉะนั้นคนเรามันมีคลื่นของมัน ถ้าจะคลื่นเลว มันก็ไปหากันมันดูดกันไปหาเอง คนไม่มีศรัทธาย่อมไปหาคนไม่มีศรัทธา คนไม่มีศีลย่อมไปหาคนไม่มีศีลคนทุศีลย่อมหาคนทุศีล คนไม่มีสติขาดสติย่อมคบคนที่ขาดสติ คนไม่มีสมาธิย่อมคบคนไม่มีสมาธิคนไม่มีปัญญาย่อมคบคนไม่มีปัญญาคนโง่ย่อมคบคนโง่ แต่คนมีศรัทธาย่อมคบคนมีศรัทธา คนมีศีลย่อมคบคนมีศีล คนมีสติย่อมคบคนทรงมีสมาธิย่อมคบคนมีคนมีปัญญาย่อมคบมีปัญญาเพราะนั้นมนุษย์ในโลกนี้มันจะมีคลื่นของมัน คลื่นใครคลื่นมันสันดานใครสันดานมันนิสัยใครนิสัยมันและจะดูดกันไปหากันและกัน ถ้ามันนิสัยไม่เหมือนกัน มันก็จะ คุยกันไม่รู้เรื่องแล้วก็จะแยกจากกัน ไอ้นี้เขาเรียกว่าคลื่นของมนุษย์ คลื่นของคนคลื่นอารมณ์คลื่นการกระทำมันจะมีคลื่นของมัน เหมือนสัตว์ทั้งหลายในโลกมันจะมีคลื่นของมันเอง แต่ถ้าคลื่นรับกันไม่ได้มันก็จะหนีกันไป หรือถ้าดูแล้วคบไม่ไหวรับไม่ได้ พระพุทธเจ้าจึงใช้คำอย่างนี้ <coughs> ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เมื่อหาคนมีศีลธรรมไม่ได้อยู่ด้วยกันไม่ได้ ไปอยู่คนเดียวซะดีกว่ามีเพื่อนชั่วมีมิตรชั่ว เพราะถ้าทนอยู่กับคนที่ชั่วแล้ว เขาย่อมลำบากใจ บัณฑิตจึงไม่คบค้าสมาคมกับคนชั่วเหมือนช้างมาตังคะ เป็นหัวหน้าโขลง เมื่อเป็นหัวหน้าโขลงอยู่ ช้างลูกช้างแม่ช้าง ช้างหนุ่มช้างแก่ย่อมแย่งกินอาหาร ย่อมแย่งน้ำกินย่อมแย่งหญ้าย่อมแย่งยอดหวายย่อมแย่ง หน่อไม้ ช้างมาตังคะถูกเบียดเบียน โดยฝูงกลุ่ม แล้วเหนื่อย ช้างมาตังคะจึงปลีกตัวแอบพูดโอกผู้เดียวอยู่ผู้เดียวโดดเดี่ยวเดียวดาย ช้างมาทะจึงกล่าวเมื่อออกผู้เดียวว่าเราอยู่ผู้เดียวดีกว่ามีมิตรชั่ว อยู่กับมิตรชั่วไม่สบายใจเลยอึดอัดใจอย่างยิ่ง เพราะนั้นคลื่นที่ไปอยู่ในคลื่นเลวๆ คนดีจะไปอยู่ไม่ได้ คนเลวๆจะไปอยู่คนดีก็อยู่ไม่ได้มันอึดอัด ไปนั่งอยู่คนก็มีศีลมีธรรมดีเหมือนเหมือนกับคนที่นั่งมีตัวเหม็นขี้เต๋า ไม่อาบน้ำขี้หูขี้ตาเคลอะไปนั่งอยู่กับคนที่เขาแต่งเนื้อแต่งตัวดีๆนั่งอยู่ไม่ได้ คนเลวย่อมนั่งอยู่กับคนดีไม่ได้ คนดีย่อมนั่งอยู่กับคนเลวไม่ได้ เมื่ออยู่ไม่ได้เขาต้องปลีกออก แวะออกเพราะนั้นมนุษย์อยู่ในโลกนี้มันจะมีคลื่นของมัน พระเจ้ากล่าวว่าภิกษุทั้งหลาย เราไม่สรรเสริญการคลุกคลีในหมู่คณะ เราสรรเสริญการคลุกคลีในความวิเวก ภิกษุใดอยู่ในที่วิเวกย่อมสามารถเห็นธรรมได้ง่ายกว่าพิจารณาธรรมได้ง่ายกว่า อยู่ในหมู่คนพาล หาความสุขไม่ได้เหมือนช้างมาตังคะ ที่อยู่ในหัวหน้าฝูงถูกช้างหนุ่มเบียดเบียน ถูกช้างแก่เบียดเบียนถูกช้างลูกช้างเบียดเบียนถูกแม่ช้างเบียดเบียนช้างมาตังคะผอมลงผอมลง เพราะช้างมาตังคะเป็นช้างสันโดษมักน้อยไม่แย่งกิน ช้างตัวอื่นมันรุมกินมันน้ำก็ต้องกินน้ำขุ่นๆอาหารก็ต้องกินเดน ที่สัตว์อื่นเดนเพราะตัวเองเป็นฟอร์มหัวหน้าละทำฟอร์มปึ่ง ช้างมาตังคะเป็นหัวหน้าฝูง ผอมกระหร่อง เลยหนีออกไปอยู่ผู้เดียวพอออกผู้เดียวแล้วช้างมาทะจึงเปล่งอุทานว่าการอยู่ผู้เดียวไปผู้เดียวกินผู้เดียวนอนผู้เดียวมีสุขจริงหนอการอยู่ในกลุ่มไม่ดีเลย เพราะต้องอึดอัดต้องขัดข้องที่นี่วุ่นวายหนอที่นี่ขัดข้องหนอเหมือนพระยสกุลบุตร อยู่ในครอบครัวที่นี่วุ่นวายหนอที่นี่ขัดข้องหนอพอออก พระพุทธเจ้าเดินจงกรมตอนเช้าๆดูก่อนยสะ ที่นี่ไม่วุ่นวายที่นี่ไม่ขัดข้องเธอจงมาที่นี้เราจะแสดงธรรมให้ฟัง พระยสกุลบุตร ในอดีตชาติไปเผาผี ผีที่ไม่มีญาติก็เอาไปเผา แล้วก็เห็นผีเหล่านั้นถูกเผาแล้วเนื้อตัวถลอกปอกโปกเนื้อแดงตาปลิ้นลิ้นจุกปาก น้ำเลือดน้ำเหลืองไหลออกเมื่อไฟไหม้ดำ แดง เพเวอร์กระดูกขาวโพลน พอมาอยู่ในครอบครัว นอนอยู่กับลูกกับเมีย เห็นเมียนอนกลนโครกโครกเหมือนตายเหมือนผีเน่า พระยสกุลบุตรก็ได้นิสัยตั้งแต่ ที่เคยเผาผีที่ว่าเผาผีเอาบุญน่ะ หมายถึงไปดูแล้วน้อมมาสู่เราแม้เราถูกไฟเผาเมื่อตายแล้ว กระดูกขาก็จะถูกไฟ ไฟลนดำแดงถลอกหนังหลุดออกเหมือนเขาย่างไก่เหมือนเขาเผาไก่อะ ถลอกปอกเปิกแบบนั้นน่ะตาปลิ้นน้ำมันตกแฉะแฉะเหมือนเขาย่างไก่อะ กลิ่นควันตลบนั้นน่ะ พระสกุลบุตรไปเผาผีแล้วไปเห็นแบบนั้นก็น้อมมาแม้เราตายก็จะต้องมีอย่างนี้เป็นธรรมดาจะโลกยังมีไปไม่ได้ พอมาได้ลูกได้เมียมานอนอยู่กับลูกกับเมียเห็นเมียนอนน้ำลายไหลยืดเหมือนหนอนออกจากปากบัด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 ถ้าเห็นผัวตายนอนเหมือนผัวตายนอนโคลกโคลกน้ำลายไหลย้อยออกมาเหมือนพุทธเจ้าก็เหมือนกันพระองค์อยากเห็นอย่างนี้ เห็นสนมนำนานในนอนอยู่ แล้วก็เหมือนเปิงมางเปิงมางกับเครื่องเครื่องดนตรีเนี่ยเขาเรียกเปิงมาง นอนน้ำลายไหลยืดเห็นไหมมีภาพบางภาพอ่ะพระองค์ก็เลย ที่นี่วุ่นวายหนอที่นี่ขัดข้องหนอ เหตุที่ทำให้พระองค์ออกบวช พระองค์เห็นความวุ่นวาย เลยออกไปกับนายชนะ แล้วก็มอบม้ากันทกะให้นายชนะกลับไปพระองค์ก็ไปอยู่ผู้เดียว โดดเดี่ยวเดียวดายอยู่ริมฝั่งแม่น้ำเนรชราแบบบรรลุธรรม อันนี้แหละก็คือว่าคลื่น ถ้าคลื่นวุ่นวายต้องไปหาวุ่นวายที่ว่าเปิงมาง ทั้งกับโพ้นทั้งระนาดทั้งฆ้องกลองทั้งเปิงมางไอ้ที่เสียงดนตรีไหนเอาหัวมุดไปตรงนั้นคนพาลย่อมคบคนพาลบัณฑิตย่อมอยู่สงบเย็นไม่วุ่นวาย แต่คนพาล เอาหัวซุกเข้าไปตรงกองไฟ หัวมุดเข้าไปในเตาถ่านเหมือนกลิ่นมันโชยเนี่ย คนนรกมันจะเป็นอย่างนั้นอ่ะเผาตัวมันเองให้ยุงมัดปีมัดวันยุงมัดปีมัดชาติยุงมัดเลยถ้าไม่ยุงก็ไม่ใช่มัน มันต้องอยู่แบบยุงยุง แบบที่ขังกุฏิเราที่ตะนึงไปฟันอะไรที่มันหล่นลงมาจากยอดยางอ่ะไอ้ ที่กองพเนินทึนทึกน่ะเถาวัลย์กองมันยุงยุงแบบนั้นน่ะคนยุงย่อมอยู่แบบยุงยุงถ้าไม่ยุงก็ไม่ใช่นรก ต้นยางที่มันขึ้นโดดเดี่ยวเดียวดายมันสง่างาม แต่ยุงยุงแบบนั้นคือคนชอบ ชอบสันดานยุงยุงจะต้องอยู่แบบยุงยุงจะต้องตายแบบยุงยุงจะต้องไปตกนรกยุงยุงจะต้องไปเป็นหนอนยุงยุงจะต้องไปเป็นแมงวันยุงยุงจะต้องไปอยู่ในสังคมโลกยุงยุงเพราะมันชอบยุงยุงเพราะคลื่นมันยุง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 แปลว่าอะไรแปลว่ายุ่งยุ่ง ยุ่งยุ่งก็เหมือนว่าได้เป็นกลุ่มที่เขาดึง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 เป็นยุงก็จะ ไปนั่งแกะได้เป็นกลุ่มกลุ่มก็แกะจะออกว้ายยุงยุง วิธีแก้ปัญหายุงยุงไอ้ได้กลุ่มนั่นที่ดึงยุงยุงทำไงรู้ไหมวิธีแก้ไม่ต้องไปดึงจับแม่งโยนใส่ไฟครมจบ เลยหายยุง ถ้ามนุษย์ชอบยุงยุงก็ต้องตายแบบยุงยุงอยู่แบบยุงยุง จะมาเกิดก็มาเกิดแบบยุงยุง จะยุงจนตายตายไปแล้วก็ไปยุงยุงอยู่ในนรก ตายไปเป็นหนอนยุงยุงตายเป็นแมงวันยุงยุงตายเป็นผึ้งยุงยุง จะจะเป็นแมงหวียุงยุง และตายเป็นดินหุนยุงยุง ตายเป็นมดยุงยุง และไปอยู่แบบยุงยุงเพราะคลื่นมันยุงยุงดังนี้แลยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติชิตังปฏิตังตุมหังคิพเมวะสมิชโตสเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณีโชเตระโสยถาสพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควีนัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะพิวาทนาสีสัญญงวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลัง